ห้านาฬิกากับห้าสิบสามนาทีแล้ว ตีห้าขากลับ กับบรรยากาศ ยามเช้าเช้า กับสุขหันษาวันนี้ วันตีห้าขากลับ กับสุขหันษา ด้านหน้า อบต.บางพระ นี่เลยครับ เรามีเส้นทางที่สวยงาม เรามีธรรมชาติ สองฝากฝั่งที่สวยงาม หน้าแล้งก็จะประมาณนี้ หน้าฝนก็จะเขียวขจี สวยงาม ยามเช้าๆ อากาศเย็นๆ เย็นยิ่งกว่าเปิดแอร์ที่บ้านอีก ช่วงนี้ เป็นช่วง ปลายฤดูหนาวเข้าสู่ ฤดูร้อน สภาพดินฟ้าอากาศ ก็จะค่อยๆเคลื่อน เริ่มสว่าง เร็วขึ้น นะครับ รถหลังนะครับรถหลังครับ รถหลังรถสวน ตีห้าขากลับ ห้านาฬิกาครับห้าสิบห้านาที อ่ะ สีสันปั่นสุขริมอ่างที่บางพระ บรรยากาศมันสุดยอดมากๆรถหลังนะครับรถหลังครับรถสวนครับ ในการดูแลของ ตัวเราเองนั้น มีได้หลากหลายรูปแบบ วิ่งมั่ง ปั่นมั่ง เดินมั่ง นะ หลากหลาย ออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพได้หลากหลายวิธี แต่ถ้าใครชอบวิธี ของการ ดูแลสุขภาพด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย ก็ มาจอยกันได้ นะครับรถหลังนะครับรถหลังครับ ปั่นสุขริมอ่างที่บางพระไปด้วยกัน ปั่นแบกอากาศเย็นๆนับหลักกิโล ริมอ่างไปด้วยกัน ไม่เน้นเร็ว เน้นปั่นเพื่อสุขภาพ เพื่อตัวเราเอง จะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ นะครับ รูปแบบของการ ที่จะได้สัมผัสบรรยากาศ ในยามเช้าๆแบบนี้ ก็ต้องมีวินัยในตัวเอง ใครที่ชอบดื่ม ก็ ดื่มน้อยลง เพื่อ เช้า จะได้มาปั่นจักรยานออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ในช่วงเช้าๆนะครับ ใครที่ ไม่ดื่มก็ดีอยู่แล้ว สุขภาพแข็งแรง ยิ่งมาเสริมด้วย การออกกำลังกาย เป็นประจำสม่ำเสมอ มีวินัยในตัวเอง ก็ถือว่า ทำได้เยี่ยมมากๆนะ ส่วนผม โตโน่คีโมแห่งบ้านนนเมา ก็เหมือนจะ ทั้งสองอย่างรวมกัน นะ มวลมิตร ของเรา มีทั้ง สายดื่มสายปั่น แต่ก็ไม่ลืม ที่จะดูแลสุขภาพ แบ่งเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ยอดเยี่ยมมากๆนี่คือบรรยากาศบางช่วงบางตอน ของพวกเราชาวตีห้า ขากลับ ยอดเยี่ยมมากๆขอบคุณมิตรภาพ ของพวกเราชาวตีห้าทุกคน ที่สร้างสุขมาด้วยกัน ปั่นสุขริมอ่างที่บางพระมาด้วยกัน